ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีเมษในช่วงระหว่าง 16-30 เมษายน 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เราไปดูนะคะพลังงานของเมษจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ Nine of Pentacles Queen of Swords Seven of Pentacles Wheel of Fortune และ Page of Wands นะคะ เอาล่ะสำหรับชาวเมษนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็จะต้องบอกว่ามันเป็นช่วงของโชคชะตานะคะ ชีวิต ของคุณที่กำลังจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง รับนะคะสิ่งใหม่ๆ เข้ามาสู่ชีวิตนั่นเองนะ คือ ทุกอย่างเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนไปแล้ว เรื่องของวงเวียนชีวิตวงจรชีวิตของคุณนะคะ มันอาจจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะ แล้วก็แบบมันก็เป็นการที่เปลี่ยนแปลง ชีวิตครั้งใหญ่ของคุณเหมือนกันนะ เพราะว่าดูเหมือนว่า คุณอาจจะรอคอยสิ่งที่ใช่นะคะ รอคอยสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ การงานหรือความสำเร็จ คุณก็กำลังรอผล นะคะของความสำเร็จนั้น ผลที่คุณได้เคยลงทุนลงแรงไปนั่นเอง นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากมีอิสระนะคะ มีความคิดเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว ที่อยากที่จะยืนอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับในเรื่องของการงานการเงินที่คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะ โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นการเริ่มทำใหม่ๆ ที่มาจาก passion ของคุณเอง คุณชอบทำอะไร คุณมีความสุขกับอะไรในสิ่งที่คุณทำ สิ่งนั้นแหละจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ ทรัพย์สินเงินทองให้กับคุณ นะคะ สำหรับในเรื่องราวของความรักเนี่ย บางทีคุณก็อาจจะรอคอยใครคนหนึ่ง หรือคนที่ใช่ก็ตามนะคะ เป็น energy ที่คุณเหมือนกับ คุณอาจจะเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ เป็น energy ของคนที่โสดก็ได้ หรือว่าบางทีถ้าคุณมีคู่ คุณก็ไม่ได้พึ่งพาอาศัยคู่มากนักนะคะ เหมือนกับแบบว่า มีหรือไม่มีเขาเราก็ต้อง สร้างด้วยตัวเองนะคะ เราก็ต้องหาด้วยตัวเองอะไรแบบนั้น ซึ่งคุณก็ทำได้ดี แล้วก็เลยทำให้คุณเนี่ยเป็น energy ที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว นะคะ มันมีเรื่องราวของการที่ อยากจะตัดสินใจบางอย่าง สำหรับตัวเองด้วยนะคะ การที่จะ รอในสิ่งที่ใช่ รอในสิ่งที่ต้องการจริงๆ หรือแม้แต่การที่จะเริ่ม ไปสู่หนทางใหม่ๆ ถ้าคุณไม่ได้คิดจะเริ่มด้วยตัวเองนะคะ โชคชะตาจะเป็นคนที่ผลักดันให้คุณ เริ่มสิ่งใหม่สิ่งนั้น หรือนำใครสักคนที่เป็นคนที่ใช่มาให้กับคุณนั่นเอง นะคะ นี่ก็คือใน energy ของ ชาวเมษนะคะ แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องสามารถเป็นธาตุลมได้นะคะ มิถุนตุลกุม ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูข้อความนะคะ พลังงานไปเช็คพลังงาน energy ของใครคนหนึ่ง สำหรับชาวเมษ Eight of Swords Three of Wands Six of Wands The Hierophant แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ เอาละคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ อยู่ในพลังงานของการรอคอยมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ด้วยที่ว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ ยังไม่สามารถที่จะ move on จากคุณได้นะคะ เขาเป็นคนที่ถึงแม้จะ หาทางแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ แต่เขาก็พยายาม ที่จะจัดการให้ดีที่สุด ณ ตอนนี้เนี่ย เขากับคุณเนี่ยอาจจะมีการที่ยังไม่ได้เจอกันหรือห่างกันก็ตามเนี่ยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าอยากที่จะ เข้ามาในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะคนที่อาจจะได้เคยห่างจากคุณไปแล้วนะคะ หรือมีการโกรธกันนะ เขายัง move on ไม่ได้ เขายังต้องการ การที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน และการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ในตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจแล้วก็การรอคอยว่าถึงเวลาหรือยังที่จะกลับเข้ามาแก้ไขปัญหา กลับเข้ามานะคะทำให้ ปัญหานั้นหมดสิ้นไป พร้อมที่จะ ก้าวหน้าหรือพัฒนาในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น และ ตรงนี้แหละ ที่เขากำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนั่นเองนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับพฤษภ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มให้กับ เมษกันนะคะ The Chariot จะมีใครเดินทางหรือเปล่านะคะ Seven of Wands Two of Cups คู่แท้พรหมลิขิตนะ Judgment Eight of Pentacles Death Four of Wands Three of Pentacles Ten of Wands และ Three of Wands แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของการเฝ้ารออยู่นะ ในช่วงนี้นะคะ รออะไรนะคะ ชาวเมษอาจจะรู้ดีนะคะ ว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นคืออะไร ในอดีตเนี่ย คุณอาจจะเจอนะคะ กับ ความรักที่มันดูเหนื่อย นะคะ บางคนก็อาจจะ เจอกับในเรื่องของปัญหาอื่นๆที่เข้ามานะคะ อย่างเช่นปัญหาของ บุคคลอื่น บุคคลที่3อะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือคนอื่นที่พยายามเข้ามามีอิทธิพล นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ ที่คุณก็รู้สึกจริงๆแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ทำให้คุณมาพบเจอกันนั่นแหละนะคะ มันอาจจะมีเรื่องของการรอคอยระยะเวลารอคอย ในเรื่องของระยะทางที่จะได้มาพบเจอกันนะคะ <coughs> Energy ของคนที่แตกต่างจากคุณนั่นเอง นะคะ แต่ว่าคุณอาจจะ เหมือนกับเคยตัดสินใจที่ได้ปลดปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะ มันยังเห็นร่องรอยของความคิดถึงบางส่วน แต่คุณสามารถที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะ ด้วยการหน้าที่การงานนะคะ การที่มีงานเข้ามาให้คุณได้สะสางเรื่อยๆนะ แต่ในเรื่องของ ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ปิดกั้นกันอยู่ นะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารบางอย่าง การส่งข้อความไปแล้วไม่ได้รับหรือไม่ได้อ่าน นะคะ ไม่ได้ตอบอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะมีนะ มันเป็นช่วงระยะเวลานะคะ ที่ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่ จบลงไปแล้วตรงเนี้ย จะมีการสิ้นสุดลงไป นะคะ แล้วก็จะมีสัญญาณ ของลักษณะของคู่แท้พรหมลิขิตที่เข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ บางคนมีความแตกต่างกันหลายอย่างด้วยกันนะคะ ด้านของ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมนะคะ สัญชาติเชื้อชาติศาสนาอายุอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะ มันเป็นเรื่องของต้องรอระยะเวลานะคะ timing of life รอระยะเวลาหนึ่งในเรื่องของการที่จะได้พบปะพบเจอกัน หรือรอระยะเวลาที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกัน รอเวลาในเรื่องของการเดินทางนะ อาจจะ ต้องอยู่ในช่วงของการรอตรงนี้แหละ แต่ทุกอย่าง น่าจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่า มันเป็นอะไรปัญหาที่จบสิ้นไปแล้วอันที่หนึ่งอันที่สองนะคะ ก็คือในเรื่องของ ภาพอนาคตที่จะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แต่ที่แน่ๆนะคะ มันมี energy ของคนที่เป็นคู่กันสูงมาก เป็นคู่ที่อาจจะต้องรอ divine timing ก็ได้นะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมนั่นเอง เอาละนี่ก็คือใน energy ของ เมษ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ข้อความในใจ ของใครคนหนึ่ง เขาอยากจะบอกว่าอะไร No one wants us together ในความสัมพันธ์เนี้ย มีคนหนึ่งอยากจะบอกว่า เหมือนกับ มันมีเรื่องราวของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือไม่ก็มีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ มีคนไม่อยากให้เราได้อยู่ด้วยกันก็มีนะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนี้ เขายังไม่พร้อมนั่นเอง นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือครอบครัวอยากที่จะ ให้เขาเนี่ย มีในเรื่องของอะไรล่ะ ความรักกับคนที่ครอบครัวหาไว้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็แบบเหมือนกับว่า ณ ตอนนี้เขายังไม่พร้อมจริงๆนะคะ อาจจะแคร์สังคมอยู่หรืออะไรก็ตาม I just don't want to be a loser in front of you และเขาก็ไม่ต้องการนะคะ ที่จะเป็น loser นะคะ ผู้แพ้หรืออะไร ผู้ล้มเหลวนะคะ ต่อหน้าคุณ I have so much to say to you แต่เขาอ่ะก็มีหลายเรื่องหลายราว หลาย ๆ อย่างที่อยากจะพูดกับคุณนะ I secretly admire you แล้ว เขาแอบชื่นชมคุณอยู่ คือความรู้สึกในใจเขาเนี่ย เขารักเขาชื่นชม เขาชอบคุณ แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมามากมายก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าความลับที่อยู่ในใจของเขาคืออะไร ความลับที่อยู่ในใจของเขา ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะคะเมษ I remember every detail of that day มันจะมี เหตุการณ์นะคะรายละเอียด ของวันนั้นที่เขายังจดจำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว มันมีผลต่อจิตใจเขานะ My life is not as together as it seems ชีวิตของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น บางทีเนี่ย ในโลกของโซเชียลกับในชีวิตจริงอาจจะคนละอย่างกันด้วย I feel you leaving me behind บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาถูกทอดทิ้งนะคะ หรือว่าคุณอะเป็นคนทิ้งเขาไว้ข้างหลัง You and I were too young อันนี้ก็บอกถึง ความมีวุฒิภาวะบางอย่างนะคะอาจจะเป็นว่า เราสองคน ยังเด็กเกินไปหรือเราสองคนยังไม่มีวุฒิภาวะพอ ไม่มีวุฒิภาวะพอเนี่ยไม่ได้หมายถึงอายุที่น้อยอย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึง วุฒิภาวะ ในเรื่องของอารมณ์จิตใจนะคะความคิด ทัศนคติต่างๆนะคะในเรื่องของความเอาแต่ใจตัวเองหรืออะไรแบบนี้ด้วย I lost myself for a little while เขาสูญเสียความเป็นตัวเองไปชั่วขณะ ในตอนนั้นนะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าแล้วเส้นทางนี้ มีเส้นทางเป็นอย่างไร สำหรับเส้นทางของชาวเมษความรัก Friendship เรื่องราวของสัมพันธภาพนะคะ Love message Self sabotage Screaming inside Voice in heart มันอาจจะมีเรื่องของสถานะเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะบางคนอยู่ในสถานะมากกว่าเพื่อน แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ความชัดเจนหรือบางคนโดนลดสถานะไป นะคะหรือว่าบางคนก็มีฐานะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะบางคน มีในเรื่องของ เพื่อนๆเข้ามามีอิทธิพลได้นะคะ คุณสองคนอาจจะใช้นะคะในเรื่องของการส่งข้อความเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ในเส้นทางความสัมพันธ์มันก็มีในเรื่องของการทำร้ายตัวเองนะคะ การ ที่อาจจะมีในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆมาทำให้รู้สึกเจ็บปวด มันรู้สึกอึดอัดนะในความสัมพันธ์เนี้ยอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่ก็ทำไม่ได้มากอยากจะบอกอะไรก็บอกไม่ได้มาก นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกอ้างว้าง ในหัวใจด้วยนะหรืออ้างว้างเพราะไม่มีกันก็ได้นะ ต่อไปนะคะเราไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้นะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะก็คือ passion โอ้มี passion สูงใช่ไหม The Devil มีแรงดึงดูดกันในเรื่องของ passion เสน่หาสูงมากเลยนะคะ มีธาตุดินนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ long distance relationship นะคะอยู่ไกลกัน หรือความห่างไกลนะคะที่ทำให้มีอิทธิพลบางอย่างด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่มาสอนนะคะในเรื่องของการที่จะต้องเคลียร์ ความคิดปรับ mindset ใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อนะคะและความสัมพันธ์นี้อาจจะ มีในเรื่องของอะไรล่ะ ปัญหาความ toxic บางอย่าง ปัญหาที่ตัดกันไม่ขาด นะคะ หลายครั้งหลายหนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเจอกับเรื่องราวความท้าทาย นะคะ ที่มี บุคคล อื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ทีนี้เราก็จะไปดูว่า Angel จะมาให้คำแนะนำอะไร คะ Angel This could be the one คุณน่าจะได้พบเจอใครบางคนนะ ที่เป็นคนที่ใช่ จริงๆสำหรับคุณสักที Let go of control issue จง ปล่อยสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ปล่อยไปตามสถานการณ์บ้างนะ Religious factor จริงด้วยคุณมีความแตกต่างกัน ในเรื่องของหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ทางสังคม มันไม่ใช่แค่ศาสนาอย่างเดียวอย่างในนี้นะ มันอาจจะเป็นสัญชาติเชื้อชาตินะคะ ทัศนคติฐานะครอบครัว โอ้ มีความแตกต่างหลายอย่างนั่นเอง finances and career นะคะ การงานการเงินตอนนี้นะคะ Angel บอกว่าไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินน่ะ น่าจะดีที่สุดแล้ว forgiving and learning จงให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับข้อผิดพลาดนะคะที่ผ่านมา ข้อคิดสำหรับเมษคืออะไร ข้อคิดสำหรับเมษก็คือ just let it go ปล่อยไปนะคะ ปล่อยวาง Don't give up. Know your worth. Mistake are the stair และ you always have a choice ในอดีตเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ายึดถือยึดติดนะคะ ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมแพ้ แม้จะเหนื่อยแค่ไหน นะคะ แต่ไพ่อยากบอกว่า ถ้ามันเหนื่อยมากก็แค่ปล่อยมันไป หันมารู้คุณค่าในตัวเองสิ สิ่งผิดพลาดก็แค่เป็นบทเรียนเท่านั้นเองนะคะ คุณยังมีทางเลือกในชีวิตอีกมากมาย นะคะ ถ้าคุณไม่มีทางเลือกก็จงสร้างทางเลือกให้กับตัวเองนั่นเอง เอาละและนี่ก็คือนะคะ ชาวเมษ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนนะคะ คอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล และคอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ ฝากช่องใหม่ๆนะคะ คุณสามารถไปที่หน้าช่องนะ แล้วก็เลื่อนดู ช่อง YouTube ช่องใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปนะคะ ดูเนื้อหาที่คุณสนใจแล้วก็กดติดตามได้ขอบคุณด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอำนวยพร ให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีมีความสุขมากๆ ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวงนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ